หมวกเมฆสีรุ้ง เมฆจานบิน เมฆนาครีอัส เมฆที่ยาวที่สุดในโลกเนี่ยต่อเนื่องนะครับ เราคิดว่ายาวกี่กิโลเมตร เมฆที่ยาวที่สุดในโลกยาว หนึ่งพัน กิโลเมตร คนเรานี่ก้มมือถือเยอะเกินไปนะครับ ถ้าแหงนมองท้องฟ้านี่บริหารคอได้จริงๆ วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับไปเรียกว่าค้นพบงานอดิเรกใหม่ ที่อาจจะกลายเป็นงานประจำ การมองท้องฟ้านี่สามารถทำได้ทุกที่นะครับ ต้องเรียกว่าลงทุนศูนย์บาทจริงๆ ท้องฟ้าอยู่กับเราตลอดเวลาเลย บางครั้งคาดเดาได้บ้าง แต่ส่วนใหญ่คาดเดาไม่ได้ และความเซอร์ไพรส์มันอยู่ตรงนั้น ผมชื่อบัญชาธนบุญสมบัตินะครับ ชื่อเล่นชื่อชิว เป็นผู้ก่อตั้งชมรมคนรักมวลเมฆนะครับ มีคนถามผมเสมอเลยนะครับ บอกว่าทำไมชอบดูเมฆ แต่ผมจะลองสรุปแบบน่ารักน่ารักให้ฟัง เมฆคือความจริง เมฆคือความงาม เมฆคือชีวิต ของการลงทุนหรือว่าเรียกว่าการใช้เวลาเนี่ยเป็นการใช้เวลาที่คุ้มค่ามากด้วย แล้วก็บ่อยครั้งที่พบว่าหากว่ามีความรู้อีกสักนิดหนึ่งเนี่ยนะครับเราจะมองท้องฟ้าด้วยความสนุกขึ้น ถึงขั้นที่เรียกว่าผมเจอคนอย่างน้อยๆห้าสิบกว่าคนเนี่ยเขาบอกว่าเขามีสิ่งที่เรียกว่าเมฆาบำบัด คือท้องฟ้าหรือเมฆเนี่ยช่วยบำบัดจิตใจเยียวยาจิตใจเขาได้ การดูเมฆเนี่ยดูได้ทุกวัย คือจินตนาการเนี่ยอยู่กับเราตั้งแต่เด็กจนโต และบางครั้งมันพาเรากลับไปสู่วัยวัยเยาว์นะที่ทำให้มีความสดใสขึ้นมาได้ด้วย ใครที่ชื่นชอบเรื่องธรรมชาติก็มองโยงกับธรรมชาติ ใครชื่นชอบศิลปะจินตนาการได้นะครับ ใครชอบความรู้หน่อยนะ เออเออฝนจะตกไหมเอ๊ะทำไมมันถึงมีไอ้ไอ้ปรากฏการณ์แปลกๆแบบนี้นะ ดังนั้นการแหงนหน้ามองท้องฟ้านะครับ โดยเฉพาะคนที่อยู่ในต้องเรียกว่าทุกวัย โดยเฉพาะวัยเราเนี่ยนะครับ ผมว่าเป็นกำไรชีวิตแบบหนึ่งที่ไม่ควรพลาด ปกติเวลาคิดถึงเมฆเนี่ย เราก็จะเขียนเมฆเป็นก้อนๆแบบนี้ใช่ไหมเราก็จะรู้ว่าเมฆแบบนี้เนี่ยไม่ค่อยมีฝนหรอกเนาะ แต่ว่าถ้ามันเกิดก้อนใหญ่ขึ้นมาปั๊บเนี่ยนะครับ โอ้โห เอานี้เอาละเริ่มฝนเริ่มมาละนะครับ นี่ที่เขาสอยดาว แล้วถ้ามันใหญ่มากๆเลยเนี่ย ก็มีฟ้าร้องฟ้าผ่าได้ อันนี้เป็นเมฆที่เรารู้จักกันปกตินะครับ ทีนี้อย่างที่บอกว่าเมฆในจินตนาการก็เป็นแบบนี้เนาะ นี่เมฆช้างน้อย เมฆบางอย่างรูปร่างคล้ายๆจานบินได้ด้วย คนอีสานบอกว่าฟ้าลายเห็ดบดเรียกเห็ดบดเห็ดบด ภาพท้องฟ้าที่มีสีสันสวยๆมากๆนะครับ โดยเฉพาะตอนเช้าตอนเย็นเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นตอนเย็นเรียก glorious sunset มันมีชื่อเรียกว่าหมวกเมฆ เราก็เลยมีหมวกเมฆของจริงเป็นอย่างนี้ <laughs> หมวกเมฆ หมวกเมฆแปลว่าอะไร หมวกเมฆแปลว่า แปลว่าเมฆก้อนนี้กำลังโตขึ้นในแนวดิ่ง แล้วถ้าโตมากๆก็แปลว่าฝนจะตกหนัก แล้วถ้ามากขึ้นไปอีกก็แปลว่าอาจจะเกิดฟ้าร้องฟ้าผ่าได้ นี่เป็นตัวอย่างของ ปรากฏการณ์ท้องฟ้าที่มากับเมฆ แต่ว่าไม่จำเป็นเลยเรื่องความรู้ เราดูเพื่อความสนุกเพลิดเพลิน มันมองท้องฟ้าบ่อยๆ แล้วเราจะพบกับความมหัศจรรย์บนท้องฟ้า ทีนี้ถ้าเกิดว่าเรามีกล้องติดไปด้วย ซึ่งมันก็อยู่กับมือถือเราปกติอยู่แล้วเนี่ยสบายมาก เราก็หยิบมือถือขึ้นมาแชะแบ่งปันนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดอยู่ในเมืองแล้วอยากดูที่มันสวยๆหน่อย ต้องไปที่โล่งๆนิดนึง อาจจะเป็นสวนสาธารณะสวนลุมพินี สวนหลวงรเก้านะครับเมืองโบราณอะไรต่างๆแต่ว่าถ้าไปต่างจังหวัดก็กำไรชีวิตเยอะนิดหนึ่งและยิ่งถ้าเดินทางนี่นะครับระหว่างทางนี่วิวมันเปลี่ยนตลอดเวลาไงนะเป็นความสุขอย่างที่รื่นรมอย่างหาหาหาจับได้ยาก แต่วิธีการวัดเนี่ยมีนะครับให้ทำแบบนี้นะครับท่านี้คือท่าชูสามนิ้วจริงๆในทางวิทยาศาสตร์ที่ห้าองศาทำแบบนี้เลยนะฮะแล้วก็เหยียดทำงี้นะแล้วเหยียดแขนสุด ขึ้นไปทาบเมฆถ้าเมฆใหญ่กว่าสาม สามนิ้วของเราแสดงว่ามันอยู่ต่ำอยู่ต่ำแปลว่าอะไรแปลว่าถ้ามีฝนฝนตกลงมาถึงพื้นได้ถ้าเมฆเล็กกว่าสามนิ้วของเราแต่ใหญ่กว่าหนึ่งนิ้วของเรานะครับถ้าเหยียดแขนสุดเนี้ยนะครับคือเล็กกว่าแต่ใหญ่กว่าเล็กกว่าสามแต่ใหญ่กว่าหนึ่งเนี่ยแสดงเมฆอยู่ระดับกลางๆแบบนี้ไม่มีฝนอันนี้เป็นตัวอย่างของการที่ว่าเล่นกับเมฆได้มันเป็นการทำให้ตัวเราเนี่ยจดจ่ออะไรบางอย่างที่ปลดปล่อยตัวเราออกไปและถ้าเราแบ่งปันเราแบ่งปันนี่นะครับนะแบ่งปันกับคนอื่นเราได้เพื่อนเหตุผลสุดท้ายที่ขำๆเล็กๆน้อยๆอย่างนี้ได้บริหารคอ <laughs> คนเรานี่ก้มมือถือเยอะเกินไปนะครับถ้าแหงนมองท้องฟ้านี่บริหารคอได้จริงๆนั่นคือสิ่งที่ดีๆที่ตามมากับการดูเมฆนะครับเต็มที่กับชีวิตนะครับไม่คิดถอยหลัง